มิกกี้สามีเจนนี่พาน้องโนล่าเที่ยวญี่ปุ่น เจอถามคุณแม่ไม่ไปหรอ ชาวเน็ตถกสนั่น อบอุ่นละมุนหัวใจสุดๆ สำหรับมิกกี้ นนท์อันพาสสามีของนางเอกดังเจนนี่เทียนโพสุวรรณที่พาน้องโนล่าลูกสาว แล้วก็คุณพ่อคุณแม่ไปเที่ยวที่ประเทศญี่ปุ่น ทั้งนี้ค่ะเจ้าตัวก็ได้แชร์โมเมนต์ระหว่างตะลุยเที่ยวเล่นที่สวนสนุกดิสนีย์แลนด์ท่ามกลางชาวเน็ตที่ได้เข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมในความน่ารักของคุณพ่อ แล้วก็ลูกสาวกันอย่างมากมายค่ะแต่ทว่าค่ะกลับมีดราม่าขึ้นมาจนได้ เมื่อมีผู้ใช้ IG รายหนึ่ง เข้ามาคอมเมนต์ถามในโพสต์ดังกล่าวของหนุ่มมิกกี้ ว่ามัมมี่ไม่ได้มาด้วยเหรอคะ หลังเห็นสาวเจนนี่ไม่ปรากฏตัวในภาพเซตดังกล่าว ก่อนที่จะมีผู้ใช้ IG รายหนึ่งเข้ามาตอบกลับว่า ข่าวว่าเลิกกันแล้วค่ะ ด้วยมารยาทอย่าถามดีกว่านะคะงานนี้ทำเอาชาวเน็ตที่ติดตามเข้ามาตอบโต้กันสนั่นค่ะ ซึ่งก็ได้มีคนที่เข้าใจว่าเป็นแค่การถามหาเฉยๆ ในฐานะ FC ที่ชื่นชอบครอบครัวนี้ ในขณะที่อีกฝ่ายหนึ่งค่ะมองว่าเป็นเรื่องของมารยาทที่ไม่ควรถามถึงคนที่ไม่อยู่ในภาพ ซึ่งทั้งคู่นั้นก็ยังไม่เคยได้ออกมายืนยันถึงเรื่องการเลิกรากันด้วย ซึ่งเป็นเพียงแค่ข่าวลือที่ออกมาเท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นคอมเมนต์ที่บอกว่าเราไม่ต้องการมีดราม่ากับคุณนะ แทนที่จะถามหาคนที่ไม่อยู่ในเฟรม เรามาชื่นชมภาพที่คุณมิกกี้ลงให้ดูดีกว่านะคะ บางคนบอกว่าทำไมถามถึงไม่ได้ล่ะคะ ปกติก็ไปด้วยกัน ถึงคุณพ่อคุณแม่สลับกันถ่าย บางทีก็ไม่เห็นคุณแม่แต่คุณแม่ก็ถ่ายรูปให้ อย่าเอาความคิดลบของตัวเองมาสาดใส่คนอื่นเลยค่ะบางคอมเมนต์บอกว่าจริงๆแค่ถามไม่ได้ผิดอะไรเลยนะ เพราะว่าปกติเข้าไปด้วยกันตลอด ความ FC ก็แค่ถามเฉยๆแหละ ทั้งสองคนก็ไม่ได้ออกมาพูดด้วยว่าเลิกกันแล้ว ทางนี้ไม่เชื่อข่าวลืออะไรทั้งนั้นค่ะ รอฟังจากทั้งสองคนจะดีที่สุด และคอมเมนต์อื่นๆอีกมากมายเลยล่ะค่ะ